วันนี้พี่หมอออยได้รับเกียรติเป็น speaker นะคะ เรื่องของงานผิวกับงาน Destiny Love นะคะ ใครเป็นสายมูนะคะสายรักผิวรักตัวเองต้องฟังเลยค่ะ
คนอาจจะบอกว่าโอ๊ยงานผิวทำไปทำไมเรามีแอปพลิเคชันมากมายอย่างที่เราฟังมาเยอะเมื่อกี้ก็มีเพจเนาะแม่สื่อแม่ชักมีแบบว่าดูดงดูดวงบางทีเนี่ยดวงส่วนหนึ่งตัวเราอ่ะอีกส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่นะคะ
งานนี้นะคะก็มีน้อง taynew ค่ะ คู่จิ้นนะคะ สุดน่ารักเลยนะ มาร้องเพลงนะคะแล้วก็มาแชร์นะคะ เรื่องของการดูแลตัวเอง การรักตัวเอง ดูแลผิวตัวเองยังไงนั่นเองค่ะ บรรยากาศงานนะคะ สนุกสนานมากค่ะ เจอทั้งน้องอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ที่หมอออยเนี่ยได้ฉีดโบงานผิวไปนะคะ มีการดูดวงค่ะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าตัวเองนะคะ จะเป็นยังไงในปีนี้สำหรับคนโสดหรือว่าความรักของเรานั่นเองค่ะ และพิธีกรคนเก่งที่ทำให้งานไหลลื่นนะคะ คุณวีนั่นเองค่ะ คุยสนุกมากเลย สุดท้ายนะคะ ก็ปิดจ็อบถ่ายรูปกับน้อง taynew ที่น่ารักนิดนึงนะคะ ทุกคน